เดี๋ยวเราจะให้โซ่กับไบร์ทเนี่ยจับรางวัลด้วยนะครับจับรางวัลด้วย
อ๋อว่าไง อ๋อจับรางวัลโซ่ไป จับรางวัลเหรอให้ใคร
เราจะให้ให้จับรางวัลด้วยเฮ้ย
โอ้เหรอให้โซ่กับไปจับรางวัลด้วยเหรอ
ให้จับรางวัลด้วย
เหรอโอ้โห โซ่คนเดียวได้ไหมอ่ะ
เฮ้ยโซ่กับไบร์ท
ให้โซ่คนเดียวได้ไหม
โซ่กับไบร์ท
ให้โซ่โซ่ไปเหรอ
ให้จับรางวัลด้วย
เหรอให้ให้ให้จับโซ่เหรอ ฮะว่าไงนะ
ให้ให้โซ่จับไบร์ท
อ๋อให้โซ่จับไปไปจับโซ่ อย่าลืมให้โซ่จับนะ ให้โซ่จับด้วยนะวันนี้ให้โซ่จับด้วยนะ อ่ะแล้วนี่เขาปลุกไม่ปลุกไม่เปิดไม่พากอ่ะคุณเอ็มก็ซิล่าปลุกอยู่เนี่ย
โอ้จะปล่อยเข้าไป
เหรอเหรอเหรอ
เอออยากปลุกปลุกไป
อ๋อ
ไม่มีความหมาย
เราไม่ความหมายเลยนะอ๋อ
หมาย หมดแล้วหมดแล้ว
โอเคโอเคแค่นี้แหละ นะตามว่าไงตามว่าไง ดิฟอ่ะดิฟอ่ะ
รีบไปไง
โอเคนะดิฟอยู่นะเออโอเคโอเคดิฟบอกเออดิฟเปลี่ยนตัว
อ่า
อ๋อดิฟออกไปกินข้าวแล้ว อ๋อ
อ๋อเหลือกี่นาที
อ๋อห้าทีห้าที
อ๋ออีกห้าทีห้าที
อ่าขอห้าทีอ่าขอห้าที ดิฟบอกขอห้าที เออดิฟดิฟบอกขอห้าทีไอ้โซ่ไอ้
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้โซ่
โซ่
ไอ้โซ่โซ่
โซ่ไอ้ฟาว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 จาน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 ฟาวฟาวจาน
จานเตะ น่าเกลียดไหมวะ ไม่ไม่โดนอะไรเลยโซ่ไม่เห็นโดนอะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยไปแล้วไปเปิดมาไป
ยิง โอ้โห ยิงเข้าไปแล้วครับโอ้โห แบงค์วงแคช
แบงค์ แบงค์ครับแบงค์
เดอะแบงค์วงแคช
ขอ
นะแบงค์เหรอ อ๋อแบงค์ลูกพี่หมอเหรอโอ้โหแบงค์ลูกพี่หมอ
เออแบงค์ลูก เออเฮ้ยอย่าดังไปอย่าดังไป
เฮ้ยอย่าเสียงดังไปแบงค์ลูกพี่หมอนะเออ
เดี๋ยวเสียง เออเดี๋ยวพี่หมอรู้เดี๋ยวพี่หมอรู้
เออเดี๋ยวพี่หมอรู้แบงค์ยิงเข้านะเมื่อกี้
แบงค์ยิงเข้า
เออแบงค์ยิงเข้านะ
เออเออพี่หมอรู้
พี่หมออยู่ว่ะพี่หมออยู่ว่ะ
เออ
ยี่แบงค์ยิงนะเออเออแบงค์แบงค์แบงค์
ลูกลูกแกยิงเข้าเว้ย เออแบงค์ยิงเข้าเว้ย
แบงค์แบงค์ยิงเข้า
เออ
เออโอเคโอเค
เออ
เออเออกี่ใครเปิดให้โซ่ป่ะ
นะไม่รู้โซ่โซ่โซ่เปิด
โซ่โซ่โซ่โอ้ยโซ่กี่โซ่เปิดโซ่เปิด
ไอ้ใบใบ
โซ่เปิดไบไบเปิดเออไบเปิดไบเปิด
ใบเออ
โอ้โห อ่ะพากต่อสิ
เอาละโอ้โหนี่ครับแบงค์แบงค์
แบงค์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 
แบงค์ลูกหมอลูกหมอ เฮ้ยโอ้ยโดนกระแทกเฮ้ยโซ่ไปไรโซ่โซ่ไปไรเปล่าโซ่โซ่ไปไร
เฮ้ยเฮ้ย ใครเตะ
อาจารย์อาจารย์
ใครเตะโซ่เมื่อกี้ใครเตะโซ่อะ
อาจารย์
ใครเตะโซ่เปล่า
เฮ้ย
โซ่เจ็บเปล่า
อาจารย์อาจารย์เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่โซ่ไม่เป็นไรโซ่ไม่เป็นไร
โซ่ปากเจอเลยโซ่ปากเจอเลย
เออโซ่
โดนปากโซ่ปากเจอเลย
อ๋อเหรอ โอ้โซ่ร้องเพลงไม่ได้แล้วดิ
โซ่ร้องเพลงไม่ได้แล้วโซ่ปากเจอเลย
โอ้ตายเลย ข่าวร้ายกับแฟนคลับโซ่ร้องเพลงไม่ได้ ปากเจออย่างขนา ฟุตบอล โอ้ไม่ยอมเลยนะเนี่ยถ้าโซ่ร้องเพลงไม่ได้ทำไงเนี่ยฮะ
เปิดไปแล้วครับโอ้โหหลังอ่ะไปไปเอาฟาวฟาวเฮ้ยลูกพี่หมอโดนทำฟาวเว้ยเออลูกพี่หมอโดนทำฟาว
เฮ้ยลูกพี่หมอว่าไงเออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
เออเฮ้ยเปิดเลย
อย่าอย่าให้โซ่โดนเตะคนเดียวอย่าให้โซ่ไบค์โดนเตะห้ามเลยห้ามเลยบอกจานนี่บอกจานนี่
เออเออเออ จานจาน
เออ
ใหญ่โซ่โดนเตะนะจาน โอ๊ย เตะตูดอาจารย์เลยโซ่โซ่เตะตูดอาจารย์
โซ่เตะอาจารย์เลยเมื่อกี้
เอาครับก็ห้านาทีสุดท้ายนะครับ แหมดูซิว่าโซ่กับไบค์ใครจะยิงได้แล้วกัน
เอาแค่นั้นนะ
แต่ตอนเนี้ยโซ่ปากเจอเลย
เออโซ่ปักเจอเลยโซ่อะ โซ่ปักเจอเลยเมื่อกี้
ไปแล้วเปล่า โอ้โห นั่นใครกันนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ใครกันนะ
โอ้ดูอยู่สองคนนี่ไปโซ่กับไบค์ไปโซ่กับไบค์อยู่เนี่ย
ใครกันเนี่ย โอ้
เออไม่เคยจำชื่อคนอื่นเลย
ไม่ดูในสนามมันมีออร่าอยู่สองคนนะ
เหรอ จริงป่ะอ๋อพี่ออร่าเหรอ
ออร่าอยู่สองคน
เหรอ น้ำดื่มมันนะ
น้ำดื่มพกไว้ในกระเป๋า
ออร่านะ
พกไว้ในเหน็บตูดไว้ เอาครับนั่นแหละนั่นแหละเห็นแล้วโซ่เห็นโซ่แล้วเฮ้ยโซ่จะมงเฮ้ยโซ่จับบอลเฮ้ยโซ่ดีบอลเฮ้ยไปไปโซ่ไปโซ่โซ่ไป
เออ โอ้โหไบไม่ได้บอลเมื่อกี้นิดเดียว
เออใบอ่ะโอ้
อ่า
ยโซ่สาทำดีแล้วนะ
สร้างความ อ่านี่ให้เฮียไปใช้เฮียไปใช้ดิ
เฮ้ยไปแล้วเฮียเฮียเฮีย
เฮียเฮีย
เฮียเฮียเฮียจะทำไงเฮีย
ติดติดติดต่อคอนโดพัทยาได้นะเฮียบอก
เฮีย
เฮียบอกคอนโดพัทยา
เฮีย เฮียคอนโดหลังเฮีย
เฮียคอนโดขอขอคอนโดห้องนึงเฮีย คอนโดพัทยาห้องนึงเฮียนะเฟสสามเปิดไปแล้วเฟสสามอ่ะ
เอาแล้วแล้ว
ยิง โอ้โห
โอ้โห เอาแล้วเฮ้ย
อือหือ
แม่ออกไป
เหรออีกอีกกี่ทีอ่ะ
ลำหน้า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 
เหรอลำหน้าเหรอ
ไป
อ๋อ อ่า อ่าเดี๋ยวจะมีมอบรางวัลนะฮะช่วงท้ายเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้จับโซ่ด้วย
ครับผม ใช่นะ
ให้ให้ ให้ให้จับโซ่ด้วยนะ
เดี๋ยวให้โซ่จับรางวัล
<laughs> โซ่จับรางวัล แล้ว อ้าวโอ้มีนักเตะเจ็บนะครับแต่ว่าไม่มีรถพยาบาลนะแต่ไม่ใช่อะไรครับไม่ต้องตกใจนะไม่ใช่โซ่นะครับ ดูแล้วไม่น่าใช่โซ่ครับตรงนั้นนะไม่ใช่อ่ะอ๋อเสื้อสีดำนะด้วยเสื้อสีเขียวนี่หวาดเสียวหน่อยนะฮะ ไม่เป็นไรครับ
นะครับก็ใกล้
เปลี่ยนตัวนะครับโอ้ก็ซิล่าต้องเปลี่ยนตัวนะฮะมีตัวเปลี่ยนไหมฮะ
อ่าคุณโจไปไหนโจ
ไม่ไหวเหรอโจโจ
โจ
โจพักโจโจกลับบ้านไปแล้วโจ โจไม่อยู่เออเล่นไปแค่นั้นแหละพอแล้วไป
โจ
ไม่มีตัวเปลี่ยน
เออโซ่ไปจะได้ยิงได้เออ
เออให้เปลี่ยนให้โซ่ยิงให้โซ่ยิงพอ โซ่เดี๋ยวโซ่ยิงได้จบเลยโซ่ยิงได้จบเลยเอาพอแค่นี้
อ่ะโจโจโจ
โจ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 
โจมา
อะ โจโฉแล้วแล้วโจโฉ โอ้โหตัวเปลี่ยนไม่มีโจกว่าจะมาได้โอ้โหโจ
ฮัลโหล อืมใกล้แล้วเหรอคะ
เออเปลี่ยนตัวครับ โจบอกให้เอามาเยอะๆไม่พอตัว อ๋อ รอรถอยู่อ๋อ นะฮะ เปลี่ยนตัวนะครับ
อ่านะครับก็เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับเพื่อ
อ่าเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวขอ
เพื่อมีป้ายนะครับเพื่อจะมอบนะครับมอบรางวัลนิดนึง
ขออนุญาตแฟนๆเนี่ยเข้าขึ้นไปขึ้นไปดูอาจารย์นิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเคลียร์เพื่อจะมอบรางวัลนะ
เดี๋ยวเราให้ลงมานะครับสัมผัสกันเต็มที่
เดี๋ยวลงมาตอนตอนล่างนะครับผม
เดี๋ยวลงมาสัมผัสกันเต็มที่
อ่าสัมผัสใครอ่ะ
สัมผัสโซ่
เหรอ แล้วแล้วไปอ่ะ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 
ไปไปไป
โอ้ไปโอ้โห
อ้วนอ้วนอ้วนเป็นเมเกอร์อ้วน
โซ่โซ่ อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะโอ้โหเสียงโอ่เลยอ่ะจบเลยอ่ะมึงจะพูดชื่อทำไมเนี่ย โอ้โหเบื่อจริงเลย มีมีคนถามว่าทำไมทำไมพี่ชื่ออ้วนอ่ะ
โอ้โหผอมมั้ง
ทำไมฮะ
ผอมมั้ง ไปขอลายเซ็นหน่อยไหม
ขอได้เซ็นขอเฮ้ยมีคนมาขอลายเซ็นน่ะ
เฮ้ยลายเซ็นด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจบรายการก่อนจบงานก่อนนะ
นี่ยังหยิ่งนะ ไม่หล่อยังหยิ่ง
ไม่ธรรมดา
ไม่หล่อยังหยิ่ง
ไม่หล่อแต่จนนะเว้ย
เออถึงไม่มีเงินแต่มีหนี้นะ
เออ อ่ะช่วงท้ายครับเดี๋ยวเคลียร์สถานที่หน้าจอครับ
ช่วงท้ายนะครับก็เดี๋ยวจะ
ยกมาเลยนะเตรียมที่จะมอบรางวัลกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะครับจะจบแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว ครับ เกมจบแล้วคร
อ่าขัอเสียงปรบมือให้กับกอซิลล่าแล้วก็
บ ให้กับ ก็ซิล่า และ
โซ่ไบหน่อย
โซ่ไปหน่อยขอเสียงให้โซ่หน่อยไปหน่อยโซ่ด้วย
แล้วก็ไอคนนั้นน่ะใครก็ไม่รู้ไอคนนั้นน่ะ
ไอ้คนนู้นอ่ะเออหลายคนอ่ะ
อยากรู้เนี่ยอยากรู้ ไอคนนั้นน่ะใคร
อ่านะฮะจบลงไปอย่างสวยงามนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็รอเล้าใจนะครับตอนนี้มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ข้ามเครื่องกีดขวาง
Honda Spacy i
ครับผมเตรียมมอบแล้วนะครับ
นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานไปขับมอเตอร์ไซค์ทีมงานผมอยู่ไหนเนี่ย
รางวัลใหญ่วันนี้ อยู่ไหน เออมีเหรอมีเหรอขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอ
เอามามา
เหรอเหรอ
ใครใครขับมอเตอร์ไซค์ได้
ใครขับมอเตอร์ไซค์เป็นบ้าง
เปิ้ลขับเป็นป่ะ
เติมน้ำมันมาเปล่า
เติมเรียบร้อย
เหรอ อ้าว
เปิ้ล